พอได้แล้วกะเพราทีนี้เราก็มาตักไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวลูกแม่ฉวน วันนี้มาทำแกงหอยแครง หอยแครงที่เราซื้อมาสดๆแล้วเรามาต้ม ต้มแล้วแกะ แกะเสร็จแล้วเราล้างให้สะอาด แล้วก็พร้อมด้วยกุ้ง แกงรวมกัน กุ้งเราก็ล้างสะอาดแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แกงใส่ผัก
ตัวนี้อะไร
สับปะรดอ่อน
ลูกสับปะรดอ่อน
ลูกสับปะรดอ่อน
เสร็จแล้วแม่ทำความสะอาดแล้วก็มาซอยอีกทีใช่ไหมแม่
จ้ะ แล้วก็ใช้น้ำพริก ของแม่วันวันนี้ไม่ได้ตำเอง ของแม่วันนี่คือ น้ำพริกแกงแสนตุ้ง ก็มีกะเพรา มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีเกลือ เดี๋ยวเรามาแกงให้ดูค่ะ ทีนี้เราก็ลงมือแกงกันเลยนะคะ น้ำพริกเราก็ใส่ละลายน้ำเราไม่ผัด เอาน้ำพริกแกงใส่กระทะ แกงนี้มันก็จะ ใส่น้ำใส่ลงไป
อ๋อใส่น้ำไม่ใส่น้ำมันเนาะ
ไม่ใส่ แล้วก็เร่งไฟนิดนึง แล้วก็ได้ที่แล้วประมาณ5นาทีผัดไปประมาณ5นาทีก็น้ำเติมไป เติมน้อยๆก่อน น้ำก็แล้วแต่ว่าชอบน้ำน้อยน้ำมาก ทีนี้น้ำเดือดแล้วเราก็น้ำปลาใส่แบบต้มน้ำปลาไปจะได้ไม่เหม็นคาวรอให้เดือดเดี๋ยวใส่กุ้ง เดือดแล้วใส่กุ้งจ้ะ ทีนี้ กุ้งสุกแล้วเราก็ใส่หอยแครง ใส่ไปเลย เพราะว่าไม่มีน้ำ เทไปเลยได้ หอยแครงสุกแล้วไม่เป็นไร อันนี้เราใส่ผักเลย สับปะรด
สับปะรดลูกสับปะรดอ่อนที่สับแล้ว
จ้ะ
ใช้เวลานานไหมแม่กว่าจะสุก
ก็ เราก็เคี่ยวไป แป๊บหนึ่ง
ให้ตัวสับปะรดมันสุกใช่ไหม
ไม่นาน เพราะว่า หอยกุ้งสุกหมดแล้วเราจะสับปะรดเราเคี่ยวสับปะรดไปแป๊บ ไม่นาน ระหว่างที่เคี่ยวเราก็ใส่ เกลือไปเลย เกลือกับน้ำตาลใส่ไปเลยอย่างละช้อนชา เราเคี่ยวไป10นาทีก็สุกแล้ว แล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา
อ๋อ
เคี่ยวไป10นาทีนะเคี่ยวผัก สับปะรด ใส่กะเพรา ลงไปนิด พอแล้วนะกะเพราสุกก็พอแล้ว นี่เราก็มาตักไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกัน อร่อยการันตี ชิมกันนะ